ในเดือนนี้ราศีมีนถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของคุณ เพราะดาวเสาร์ได้ทับดวงเฉพาะตัว ส่องสะท้อนพลังที่ทั้งท้าทายและให้โอกาส การโคจรของดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวแห่งกรรมเก่าและบทเรียนชีวิต จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีมีน สัมผัสกับความเข้มข้นของพลังงานที่ต้องพร้อมฝ่าฟัน แต่ในขณะเดียวกันก็เปิดโอกาสให้คุณได้ปลดล็อกข้อจำกัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก การเงินหรือสุขภาพ ลองมาดูกันว่าเส้นทางนี้จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จอย่างไร พร้อมเรียนรู้พิธีกรรมเสริมบารมีแก้ชง ที่จะช่วยชำระล้างพลังลบ เสริมโชคชะตาให้พลิกฟื้นอย่างมั่นคง คนเกิดราศีมีนมีลักษณะเป็นผู้ใฝ่ฝัน จินตนาการกว้างไกล มีความอบอุ่นและเห็นอกเห็นใจผู้อื่นสูง ดาวเนปจูนที่เป็นดาวประจำราศีเพิ่มความลึกลับและเสน่ห์ให้ชีวิต แต่ด้วยพลังงานของดาวเสาร์ในเดือนนี้ จะทำให้คุณรู้สึกถึงความหนักหน่วง ทางด้านความรับผิดชอบ อุปสรรค และความท้าทาย ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องเตรียมใจและดูแลตัวเองอย่างรอบคอบ ดังนั้นการเข้าใจถึงพลังจักรวาลและโหราศาสตร์ไทย จะช่วยให้คุณปรับตัวและใช้พลังนี้ให้เป็นประโยชน์ ภาพรวมดวงชะตาในเดือนนี้ ชาวราศีมีนจะพบว่าด้านการงานเต็มไปด้วยความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น คุณอาจต้องเผชิญกับงานที่ซับซ้อนหรือโครงการสำคัญที่ต้องใช้ความมุ่งมั่นสูง ควรทำงานด้วยความใจเย็น ไม่รีบร้อน และจัดลำดับความสำคัญให้ชัดเจน ในเรื่องการเงิน ถึงแม้จะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นจากปัญหาสุขภาพหรือความจำเป็นต่างๆ แต่ยังมีช่องทางเข้ามาของรายได้เสริม หรือโชคลาภจากความพยายามที่อดทน ความรักในช่วงนี้อาจเจอความรู้สึกที่ขัดแย้ง ความไม่แน่นอน หรือเรื่องค้างคาจากอดีต ต้องใช้ความอดทนและพูดคุยอย่างเปิดใจ เพื่อรักษาความสัมพันธ์ให้มั่นคง ส่วนสุขภาพควรระวังเรื่องระบบประสาท ความเครียด และฟื้นฟูร่างกายด้วยการพักผ่อนให้เพียงพอ และทำสมาธิเป็นประจำ ดาวเสาร์ที่ทับดวง เป็นสัญญาณของการสอบบทเรียนชีวิตและกรรมเก่าที่ต้องพบ การเผชิญหน้ากับปัญหาที่ผ่านมาอาจทำให้เกิดความเครียด แต่ก็เป็นจังหวะที่ดีสำหรับการทำความรู้จักตัวเองและตั้งเป้าหมายใหม่ ช่วงเวลานี้ควรให้ความสำคัญกับการขจัดพลังงานลบ โดยเฉพาะที่สะสมอยู่ในจิตใจและรอบตัว เพื่อเปิดทางสู่ความโชคดีและรุ่งเรือง พิธีกรรมที่เหมาะสมสำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้ คือพิธีเสริมบารมีแก้ชง เพื่อชำระล้างกรรมเก่า เสริมความโชคดี และปลดล็อกด้านความรัก การเงิน และสุขภาพอย่างครบถ้วน อุปกรณ์ประกอบด้วย น้ำมนต์จากวัดที่มีชื่อเสียง ธูปหอมเก้าดอก เทียนสีม่วงหรือสีเขียวอ่อนสองเล่ม ดอกไม้สีม่วงและเขียว รวมถึงผ้าขาวสะอาดสำหรับใช้ในพิธี วันเวลาที่เหมาะสมคือวันเสาร์ โดยทำพิธีในช่วงเช้าประมาณ หกถึงแปด โมงเช้า ขั้นตอนเริ่มด้วยการตั้งโต๊ะหมู่บูชาให้สะอาดเรียบร้อย วางธูปและเทียนจุดให้มีกลิ่นหอมละมุน จากนั้นนำน้ำมนต์เทลงในภาชนะสำหรับล้างมือและหน้าสักสามครั้ง พร้อมกล่าวบทสวดมนต์ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา เพื่อชำระล้างพลังลบออกไป ต่อด้วยการนั่งสมาธิสวดภาวนาให้เกิดความสงบและผ่อนคลายใจ พร้อมกล่าวบทขอพรและปลดปล่อยกรรมเก่าที่ผูกพันอยู่ออกไปอย่างจริงใจ ในขั้นตอนถัดไปให้จุดเทียนและบูชาดอกไม้สีม่วงและเขียวเป็นเครื่องสักการะ เพื่อเสริมพลังบวกและเปิดดวงตาใจ เปิดรับโอกาสใหม่ๆ พลังงานสีม่วงช่วยเสริมสร้างจิตใจให้เข้มแข็งและลึกซึ้ง ส่วนสีเขียวช่วยฟื้นฟูสุขภาพและความสงบ หลังจากนั้นสวดคาถานะโมพุทธายะเก้ารอบ พร้อมกับภาวนาขอให้เรื่องความรัก เงินทอง สุขภาพ กลายเป็นสิ่งที่สดใสและก้าวหน้า ควรทำพิธีนี้ติดต่อกัน เจ็ด สัปดาห์ เพื่อเห็นผลชัดเจนและเสริมพลังในระยะยาว ข้อควรระวังในช่วงนี้คือ หลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้ง อารมณ์ที่ขึ้นลงแรง และการลงทุนที่เสี่ยงเกินไป ควรใช้เวลาปรึกษาผู้รู้หรือผู้มีประสบการณ์ในเรื่องสำคัญ ทางที่ดีคือการปฏิบัติตามพิธีอย่างจริงใจและด้วยใจสงบ เพื่อเปิดโอกาสและสร้างความมั่นคงในชีวิต หลังจากทำพิธีครบ ยี่สิบเอ็ด วันถึง สี่สิบเก้า วัน คุณจะเริ่มสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ความรักจะเริ่มสดใสขึ้น การเงินมีความมั่นคง และสุขภาพดีขึ้นตามลำดับ ความเครียดลดลงและจิตใจสงบ ทำให้คุณพร้อมรับมือกับความท้าทายอย่างมั่นใจและแข็งแรงยิ่งขึ้นสำหรับการดูแลต่อเนื่อง แนะนำให้ใส่เสื้อผ้าสีม่วงหรือสีเขียวในวันเสาร์ เพื่อเสริมพลังพิเศษตามสีกาลกินีของดาวเสาร์และธาตุน้ำของราศีมีน นอกจากนี้การทำบุญตักบาตรและถวายสังฆทานในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา จะช่วยเสริมโชคลาภและเพิ่มบุญบารมีให้ชีวิตเดินหน้าด้วยพลังบวกอย่างยั่งยืนสรุปแล้ว เดือนนี้ชาวราศีมีนมีดาวเสาร์ทับดวงเฉพาะตัว ถือเป็นเดือนแห่งบทเรียนและการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่ด้วยพิธีเสริมบารมีแก้ชงนี้ จะช่วยให้เปิดทางสู่ความรักที่มั่นคง การเงินที่ดีและสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น ขอให้คุณเชื่อมั่นในพลังของจักรวาล รักษาความตั้งใจและปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ เพื่อชีวิตที่สดใสและเติมเต็มด้วยความสุขสมบูรณ์ ขออวยพรให้คนเกิดราศีมีนทุกท่าน ประสบแต่ความเจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรง และมีรักแท้ที่งดงาม ทุกสิ่งในชีวิตสมปรารถนา เผชิญแต่สิ่งดีงามตลอดไป สาธุ